本気を出す。そうやすやすとダンクなどさせる。
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YommaTood ของทุกคนก่อนรับชมคลิปกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ วันนี้เป็น EP 2 สำหรับ The Three Musketeers ก็คือ 3 ทหารเสือจะมีตัวอะไรกันบ้างไปรับชมกันเลย เซนเตอร์เป็นกอและ แล้วก็มีมูโต้เรียวตะ 3 combo นี้ผมใช้กับเพื่อนค่อนข้างจะบ่อยพอสมควร โอเคไปดูกัน เกมมาเกมนี้ผมเล่นเรียวตะนะ แล้วลิงกดออก fadeaway ไปแต่ว่าไม่ลงนะใครเป็นบ้างที่ว่าลูกแรกเนี่ยถ้ากด fade ออกไปยิงแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยลงนะ ขนาดผมเนี่ยใส่ swingman เวล5ใส่ราชารับบอลเวล4เนี่ย ลิงลูกแรก fade ออกไปไม่ค่อยลงเลยนะ เป็นบ่อยมากๆและลูกนี้ยังไงลิงยิงแสกหน้าไม่ลงเป็นซากุ rebound ได้ ลิงออกไป fade เป็นรอบที่2แล้วเลียวตาเข้าไปรบกวนได้ยิงไม่ลงเป็นกอและรับบอลได้ แล้วก็เลียวตาขึ้นส่งไปโดนรบกวนรุนแรง แล้วก็ยังเป็นกอและ rebound ให้ได้อยู่นะ จังหวะนี้ยังไงทำส่งให้มูโต้มูโต้ขึ้นถูกรบกวนแล้วกอและ rebound ไม่ได้แล้วนะ ลิงทำยังไง มากิแดดไปส่งให้ลิงโอ้โหเลียวตาขาอ่อนเลยเมื่อกี้แม่เข้าไปปิดไม่ทันนะแล้วก็ขอฝากช่อง Slum Boy Channel ด้วยนะ คนที่เล่นกอและอยู่ อันเนี้ยเขาทำเกี่ยวกับเซิร์ฟจีแล้วก็ตัวละครในอนาคตที่กำลังจะเข้านะเจาะลึกละเอียดอย่างมากทั้ง skill ทั้งช่องย่อยๆที่หลายๆช่องเขาอาจจะยังแปลไม่ได้ช่องนี้คือแปลมาอย่างละเอียดเลยว่ามันมีอะไรกันบ้างนะ แล้วก็พร้อมกับรีวิวตัวละครไม่ใช่รีวิวสิเขาเรียกว่า preview ไหมตัวละครพรร้อยนะ พวกร่าง2หรือว่าตัวต่างๆที่กำลังจะเข้ามา และลูกนี้ก็และจังหวะสามากิ ulti ตบจังหวะ2ไปได้แล้วมุโต้เก็บบอลสวยจัดเลยนะแต่จังหวะนี้ถ้ามูโต้ใส่ลักษณะใหม่นี่จะเก็บบอลโหดจะจัดเลยแต่ผมมองว่ามันไม่ค่อยจำเป็นนะ คือตัวมันเก็บบอลค่อนข้างโหดอยู่แล้วเอาไปใส่อย่างอื่นที่ว่าเป็นประโยชน์ดีกว่า โอ้โห และลูกนี้เลียวตาเก็บไม่ให้เก็บบอลตบบอลได้สวยแล้วก็คิโยตะก็ตบสวยเหมือนกัน และจังหวะนี้น่าจะ jump block ไม่ติดโอ้โหมากี่จ่ายเสียให้ซากุเผลอไปกระโดดอยู่เมื่อกี้มูโต้ทำยังไงส่งให้กอและเหมือนเดิมจังหวะ2เลียวตาเก็บบอลได้แล้วหลอกส่งให้มูโต้ขึ้น จังหวะนี้โล่งเรียบร้อยนำไป8-2 จังหวะเมื่อกี้ค่อนข้างจะสวยพอสมควรนะ แล้วเรียวตามี ulti แล้วเปิดแสงไฟแห่งโคโนฮะ ลิงขึ้น jump block โดนกอและตบจากด้านหลังแล้วซากุขึ้นจังหวะโล่งเนี้ยจังหวะนี้ไม่มีใครเข้าไปรบกวนเลย สกอร์ตามมาเป็น4-8แต่มูโต้จังหวะนี้ฝืนยิงแล้วก็ยังลงนะโห ถือว่าค่อนข้างจะผิดคาดพอสมควรนะ เพราะอยู่ดีก็ขึ้นยิงแต่ว่าทำได้สวยมากและจังหวะนี้ลิงออกไป fade ถึง3แต้มไปมูโต้ rebound มาได้ สถานการณ์อีกทีมค่อนข้างจะแย่เรียวตะเบิ้ลบอลให้กอและเบิ้ลบอลเรียบร้อยสวยซากุยืนงงเลยนะจังหวะนี้เรียวตะผมมองว่าเรียวตะเนี่ยมันเป็นตัวที่เบิ้ลบอลแล้ว จังหวะนี้ผมปล่อยเองอะผมผิดพลาดเอง แต่เรียวตะเป็นตัวที่เบิ้ลบอลไวแล้วอีกทีมมองไม่ค่อยทันนะนี่ อย่างจังหวะนี้ผมมองว่าเรียวตะมันเบิ้ลบอลสวยมากเลยนะ ถ้าทำ combo กันดีๆ โอเค ลองดูใหม่เรียวตะเบิ้ลโอ้โห เบิ้ลเสียเลยจังหวะนี้เบิ้ลให้กอและไม่ได้ ลิงเลือกที่จะ ulti แล้วก็ไม่มีใครตบได้สกอร์ตามมาแล้วครับเป็น8-12ในจังหวะนี้ ผมมองว่าเซตนี้เรียวตะควรเป็นตัวเซตบอลเอ้า มากิ ulti ตบมุตโต้แล้ว มุตโต้ตัดบอลได้แต่ยังเก็บบอลไม่ได้ เรียวตะขึ้นโอ้โห layup สามัญชนไม่มีใครตบได้สกอร์ตามมาเป็น10-12ใกล้เข้ามาแล้ว ผมมองว่าเซตนี้เรียวตะเป็นตัว ที่เซตบอลจังหวะแรกดีที่สุดนะ เพราะว่า combo ที่ผมใช้บ่อยๆอ่ะคือเรียวตะ หลอกส่งให้มูโต้มูโต้หลอกส่งให้กอและหรือว่าซากุโลนผมมองว่าเซตนี้เป็นเซตที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลย แต่จังหวะนี้นำไป16-12 แต้ม ทางทีมของมากิจะแก้เกมยังไง ลิงเรียบร้อยเลยจังหวะ2กอและไม่หลงนะจังหวะนี้ ซัมบอยของเขาโหดจริงๆแล้วก็ขึ้นจังหวะแรกโดนตบไปเลียวตาเก็บบอลไม่ได้ เป็นโอกาสของทาง สากูแต่ว่าเลือกที่จะยิงก่อนและอันติไปเก็บบอลได้ชัวร์ 100% จังหวะเมื่อกี้พลาดมากเลยนะคือ ยังไงดีซากุไม่ค่อยควรจะเล่นนะเพราะว่ามุมยืนมันแย่มากๆแล้วก็ไม่มีตัว rebound ยังไงก่อนและเลือกที่จะเล่นเองแล้วมุตโต้เก็บบอลไม่โดน เรียบร้อยโดนรบกวนลงไหมลง แต่สกอร์ยังนำอยู่16-14ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสำหรับเกมแรกนะ โอเค เกมนี้ใครทำสกอร์อะไรเท่าไหร่กันบ้าง เกมนี้ YommaTood ยังไม่ค่อยมีบทบาทมากเท่าไหร่นะทั้ง2ทีมดูไม่ค่อยมีบทบาทมากสักเท่าไหร่แต่ในส่วนของกอและเนี่ยผมมองว่าเล่นค่อนข้างดีนะซัมบอยเขาเล่นเซนเตอร์ค่อนข้างจะดีเลย โอเคมาในเกมที่2ยังเป็นเซตเดิมอยู่นะแล้วก็อีกทีมก็เซตเดิมเลยเป๊ะๆเลย วันนี้ไม่มีใครรบกวนซากุโล่งๆไปครับนำไป2-0แต้ม ลืมพูดถึง rune อันนี้เรียวตะที่ผมเล่นเนี่ยผมใช้ rune ตบ rune block แล้วก็ยิงชุดกลางส่วนสีฟ้าใช้จัมป์ แล้วก็ชุดกลางสีเขียวผมใช้ jump rebound 8แล้วก็ jump block 2ทำไมผมถึงใช้ jump rebound เพราะว่าผมมี rune C อยู่ นี่แล้วจังหวะนี้นี่ใส่ jump rebound แต่ยังตบได้นะเพราะว่ามีค่าจัมเยอะนะ ซึ่งถ้าคนเล่นเซนเตอร์ rune เนี้ยผมมองว่าเรียวตาใช้ rune นี้ได้ค่อนข้างดีเลยตัวมันเป็นตัวที่ตบได้ค่อนข้างดีนะถ้าใส่ rune นี้ไม่จำเป็นว่าจะต้อง jump block อย่างเดียว jump rebound ก็ตบดีนะอันนี้ผมลองมาแล้วผม confirm ส่วนถ้าใครมี jump block ก็ใส่ jump block ให้ครบ10ก็ดีกว่าแน่นอนอยู่แล้วเพราะเรียวตาตัวมัน rebound แทบจะไม่ได้อยู่แล้วคือมันอาจจะมีบ้างนานๆที แต่ว่าส่วนใหญ่ไงก็ rebound ไม่ได้เพราะฉะนั้น jump block ดีสุด ส่วน rune ใหญ่ผมใส่ swingman ใส่ตบนอกแล้วก็ราชารับบอลอันนี้คือเป็นเซตที่ผมมองว่าโอเคมากๆเลยส่วนขอเสียงเชียร์ ถ้ามีก็ใส่ขอเสียงเชียร์ก็ดีเพราะว่า ulti จะได้มา2รอบเพราะผมเฉลี่ยเนี่ย อาจจะมา2รอบแหละแต่ว่ารอบ2อาจจะ มีเวลาน้อยที่จะใช้นะ
そうやすやすとダンクなどさせると思うなよ。
แล้วไงต่อจังหวะนี้มากิแดด เรียวตาขาอ่อนเลยนะแต่มากิไม่ขึ้นไม่รู้ว่าไม่มี ulti หรือเปล่านะลิง layup จังหวะ2ทีนี้ไม่มีใครตบได้ สกอร์ตามมา4-6แล้วทีมของฝั่ง YommaTood เลียวตะหลอกส่งให้กอและเรียบร้อยเอ้า โดนตบไปนึกว่ารอดแล้วเมื่อกี้เลียวตะเบิ้ลบอลแต่ว่ากอและเผลอไปปล่อยบอลก่อนนะแล้วไงกอและจังหวะนี้ขึ้นจังหวะ2แต่โดนตบแล้วก็เลียวตะ ประคองไว้ได้แล้วก็และ rebound ได้อีก โอ้แล้วลูกนี้ลิงตบได้ยังกอและก็ยัง rebound ได้อีกไม่ใช่ rebound ที่เก็บบอล จังหวะนี้ขึ้นจังหวะแรกเรียบร้อยซากุตบไม่โดนสกอร์หนีห่างไปเป็น8-4รูปเกมทั้งเกมรับเกมบุกก็ไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าลูกนี้ยืนอยู่ด้านข้างไม่ได้รบกวนแม้แต่แอะเดียว เดี๋ยวตะทำยังไงหลอกส่งให้กอและขึ้นจังหวะแรกซากุโดดไปแล้วแล้วก็ ทางคิโยตะก็ระแวงมูโต้นะ โอ้ยจังหวะนี้คิโยตะ jump block สวยมากก่อนและโดดตบไม่ทันสกอร์ตามมาเป็น8-10โอเคผมให้เพื่อนๆดู gameplay ไปเรื่อยๆนะเพราะว่ามันจะมีตัวละครหลายชุดที่ผมมองว่ามันเล่นได้ค่อนข้างดีและชุดนี้ผมมองว่าเป็นชุดที่ คนเติมน้อยก็เล่นได้นะชุดนี้เพราะว่าตัวของกอและก็ไม่แพงตัวมูโต้ก็ไม่แพง ตัวเลียวตะเหมือนจะแพงแต่ที่จริงมันก็ไม่แพงเพราะว่ามันใช้บัตรแดงอัพได้นะ ในคลิปที่ผมทำไปเนี่ย ตัวเลียวตะเป็นตัวละคร SS สำหรับสายประหยัดเลยนะ โอเคถ้าใคร สนใจก็เข้าไปดูกันได้นะผมมีตัวละครสายประหยัดที่อยู่ในสต็อกตามในคลิปที่ผมทำไปก่อนหน้านี้เลยผมมองว่ามันดีมากๆนะไม่จำเป็นต้องแพง เพราะอย่างที่เห็นอีกทีมเขามีมากิมีซากุ แล้วก็มีลิงลิงก็ไม่แพงแต่มีมากิมีซากุถ้า ทีมเล่นได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ และ เขาเรียกว่าฝีมือไม่ใช่ฝีมือเขาเรียกว่าทีมเวิร์กไม่ดี มีตัวแพงก็เท่านั้นผมบอกได้อย่างนี้เลย จังหวะ ยังไงมากิโล่งไหมไม่โล่งไม่ยอมขึ้นนะแล้วก็เลียวตาตัดบอลได้สวยมากจังหวะนี้ มุตโต้ เลียวตาส่งกอและเรียบร้อยจังหวะนี้ตบขึ้นไม่ทัน สกอร์นำไปเป็น18-14ตอนนี้ยังห่างกันอยู่ 2-4 แต้มนะประมาณนี้ ซากุพลาดอีกพลาดไหมลูกนี้ไม่ลงแล้วใครเก็บโอ้โหเป็นมากิเก็บบอลได้ ก่อนและตบบอลได้สวยแล้วมุโต้เก็บบอลสวยในจังหวะนี้เดี๋ยวตาส่งเร็วให้มุโต้แล้วมุโต้เลือกที่จะยิงในจังหวะนี้ได้ตัดสินใจได้ค่อนข้างดีเลยนะ ดูเกมของอีกทีมก็ค่อนข้างจะดูตันๆนะ ค่อนข้างจะดูตันๆเลยแหละ จังหวะนี้ลิงโอ้โหดังสามัญชนไปก่อนและขึ้นผิดจังหวะไปนะผมมองว่าเดี๋ยวนี้ดังสามัญชนเนี่ยตบค่อนข้างยากกว่าควิกดังอีกนะ เพราะว่า คนเดี๋ยวนี้คนเขาก็ระแวงว่าเรื่องการ jump block นะ ในจังหวะบล็อกธรรมดากับการ jump block เนี่ยมันก็จะมีความต่างอยู่นิดเดียวนิดเดียวจริงๆและช็อตเมื่อกี้เลี้ยวตาหัวมงไปไม่ได้บอลแล้วก็เสียให้กับมากิไปนะ ยังไงใจหมาอีสปอร์ตไหมเหลืออีก2แต้มตอนนี้คิดว่าเอาชัวร์ก่อนดีกว่านะเดี๋ยวจะมีเกิดเหตุการณ์ผิดพลาดขึ้นมา เหลือ4 3 2 ulti น่าจะมีมุโต้2วิมากิตบได้โอ้โหจังหวะนี้สวยมาก โอ้เหลืออีก6วิแล้วยังเป็นใครยังมี ulti อยู่ น่าจะไปจบที่มากิแล้วจังหวะนี้ถูกรบกวนซากุโอ้โหยังทันอยู่นะ สกอร์มาเสมอเป็น20-20 แล้วก็เข้ามาในสู่ช่วงต่อเวลาพิเศษ โอ้เกมนี้ค่อนข้างจะดูเดือดแล้วก็สูสีนะ จังหวะเมื่อกี้มากี่ตบสวยมาก แล้วก็แล้วยังไงขึ้นจังหวะ3ถูกรบกวนแล้วก็ไม่ลงแต่ว่ายัง rebound เก็บคืนมาได้อยู่ ส่งให้เลียวตะ ก็และยังไงส่งให้มุโต้มุโต้ส่งไหม เซตที่เลียวตะดีกว่าไหมผมมองว่าเซตเลียวตะดีกว่าแล้วเลียวตะยังไงส่งให้ก็และ มุโต้ ทันไหมโอ้โห นิดเดียวเท่านั้น จังหวะเมื่อกี้ มุโต้เนี่ยทำสวยมากๆเลยนะแต่ว่า เวลาเหลือน้อยเกินไปนะถ้าเหลือสัก 0.5 วิเนี่ยยังไงก็ทันนะเมื่อกี้ โต้ยังไงจังหวะนี้ถูกรบกวนอ้าวเรียบร้อยเหลือ20กว่าวิจะทันไหมจังหวะเมื่อกี้นี่ตัดสินใจค่อนข้างจะพลาดไปหน่อยนะ อุ๊ยจังหวะนี้สวยมากยังไง เหลือ10กว่าวิ จะไปจบที่ใครจบที่มุตโต้อีกหรือเปล่าแต่มากิมีอันติไหมไม่ลงโอ้โห โอ้ตัดสินใจค่อนข้างพลาดไปหน่อยนะผมมองว่าจังหวะนี้อาจจะส่งเลียวตาให้หน่อยไหมแบบแล้วก็เหลือเวลาอีกสักหน่อยหนึ่งนะแต่ก็ไม่เป็นไร โอเคจบไปแล้วสำหรับ The Three Musketeers 3ทหารเสือ EP 2 นะถ้าเพื่อนๆชอบ เซตนี้คอมโบนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะเดี๋ยวผมมีหลายๆเซต ที่น่าเล่นให้กับเพื่อนๆได้ดูนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับบ๊ายบาย